แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระเอ เอ อ่านว่า สระเอ เก อ่านว่า กอเอเก เจ อ่านว่า จอเอเจ เฉ อ่านว่า ฉอเอเฉ เซ อ่านว่า ซอเอเซ เด อ่านว่า ดอเอเด เต อ่านว่า ตอเอเต เบ อ่านว่า บอเอเบ เป อ่านว่า ปอเอเป เข อ่านว่า ขอเอเข เถ อ่านว่า ถอเอเถ เพ อ่านว่า ผอเอเพ เส อ่านว่า สอเอเส เห อ่านว่า หอเอเห เค อ่านว่า คอเอเค เง อ่านว่า งอเอเง เช อ่านว่า ชอเอเช เท อ่านว่า ทอเอเท เน อ่านว่า นอเอเน เพ อ่านว่า พอเอเพ เม อ่านว่า มอเอเม เย อ่านว่า ยอเอเย เร อ่านว่า รอเอเร เว อ่านว่า วอเอเว เฮ อ่านว่า ฮอเอเฮ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา กอเอเก รอเอเร เกเร วอเอเว ลออาลา เวลา ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ตออาตา ขอเอเข ตาเข พอเอเพ ลออาลา เพลา
เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านตามคลิปหรือหนังสือที่คุณครูแจกไปให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ